สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมมือนี้มียันมาเข้ามาใหม่ครับถ่ายสีแดงหาขั้นครับผมมีอยู่อ่าสองแรงม้าครับคือยี่สิบหกแรงม้าแล้วก็สามสิบเก้าแรงม้าครับผมอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งฟังทั้งนี้น้ำแน่คู่ปตาที่เหลือครับผมก็จะเป็นสี่สิบแรงครับสี่สิบแรงรุ่นนี้เครื่องสี่สูบไดเรกนะครับเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ครับใส่งานคล่องโตครับผม อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าพันหลัง ราคาก็อยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับสามแสนสามหมื่นห้าพันบาท ขั้นต่อมาขั้นนี้ครับเป็น สามสิบสองแรง เอส พี ครับผมโต Special L สามสองหนึ่งแปด เอส พี Special ครับผม เครื่องบล็อกเดียวกันครับผม เกียร์เฟืองท้ายตัวเดียวกันยางหน้าหลังหน่อยกว่านิดนึงครับผม ราคาครับเบาๆครับขั้นนี้ สวยๆเบาๆราคาอยู่สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท สินค้าขายเป็นเงินสดนะครับผมแล้วก็ผ่อนผ่านธกสครับ เขาเรื่องครับผม มาเบิง ยันมาครับผมยันมาโซลิดขนาด ยี่สิบหกแรงม้านะครับ เครื่องสามสูบนะครับเครื่อง เครื่องเกียร์ดีสภาพพร้อมใช้ครับผม เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังสองเกียร์ครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เหยียบค่าสตาร์ทด้วยครับผม อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงสักหน่อย เครื่องเจ๋วๆครับระบบดีครับผมราคา ราคาน่ารักน่ารักครับปีหกสองเอกสารเล่มชื่อโดนครบครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับผมปีหกสองปีใหม่ๆสวยๆครับ คันนี้พันห้าร้อยชั่วโมงนะครับผมคันแรกพันห้าร้อยชั่วโมงปีหกสองคันต่อมาคันนี้โซลิดคือกันครับตัวนี้สิเป็นโฉมใหม่ครับยี่สิบหกแรงคือกันครับ โฉมโฉมใหม่หน้าตาก็จะเป็น แอล อี ดี แหละครับตัวนี้เพิ่นจะเป็น แอล อี ดี ครับ ยันมาโซลิดครับผมยี่สิบหกแรง โซลานิก้านั่นแหละครับนี่ครับตัวนี้ตัวเก่าก็สิเป็นไฟธรรมดาครับผม โซลิดยี่สิบหกแรงเดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังสองเกียร์คือกันครับ เครื่องเกียร์แจ๋วครับผมคันนี้สามร้อยชั่วโมงแท้ๆเดิมๆครับไม่เป็นดิจิตอลครับผม ดิจิตอลผสมอนาล็อกครับสามร้อยชั่วโมง สภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงครับผม ราคาอยู่สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับผม สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลนะครับสินค้าที่แจ้งไปส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลครับ มาคันต่อมาครับผมคันนี้ครับผม ยันม่าอ่าสามสิบเก้าแรงครับผมสามสิบเก้าแรง ปีหกหนึ่งจดทะเบียนปีหกหนึ่งครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับผม อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าผานหลังครับสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับผมสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับสองชิ้นด้านหน้าผานหลังใหม่ครับสีสันเดิมรถเพิ่งเข้ามาครับผมยังบ่ทันในอาบน้ำแต่งตัวครับยังบ่ทันในล้างเลยครับ เครื่องเกียร์ดีครับผมระบบโฟร์วีใส่งานได้ปกติสตาร์ทพร้อมใส่ครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้เด้อครับผมโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ คันต่อมาคันนี้ ยันม่าสามสิบเก้าแรงคือกันครับผมรุ่นเดียวกัน ปีหกหนึ่งคือกันราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทคือกันครับผมสีสันเดิมสภาพพร้อมใช้ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ สตาร์ทให้ฟังเสียงจักหน่อย ปีหกหนึ่งเอกสารครบครับ ราคาสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลคือเก่าครับผม มาเบิงยันม่าขั้นสุดท้ายครับ ตอนนี้ก็สามสิบเก้าแรงครับผม คันนี้จดทะเบียนปีหกศูนย์นะครับผม ปีหกศูนย์ เอกสารเล่มชุดโอนครบคือกันครับ ยางหน้าหลังนี่น่าจะเดิมครับผมคันนี้มีเวทมาให้นำครับ เวทถ่วงล้อ มีเวท เวทก็สิช่วยในเรื่อง อ่าน้ำหนักกดลงที่ล้อครับ การไถการดันก็จะดีขึ้นกว่ากว่าบ่มีการใส่ครับผม หน้าหลังหลังก็จะเป็นผานหกครับผม ผานหก แอล ซี เอส ครับ เปิดราคาซ้ำกันครับผมสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลคือเก่าครับ สินค้าขายสด อ่ามาเบิ่งขั้นสุดท้ายครับผม ขั้นสุดท้ายแถมให้อีกหนึ่งขั้นก็เป็นคูโบต้าขนาดอ่าคูโบต้าขนาดสามสิบแรงครับผม L สามศูนย์ศูนย์แปดครับ ปีห้าหกครับผมจดทะเบียนปีห้าหกเอกสารเล่มชุดโอนครบครับสีสันเดิมสภาพพร้อมใช้ครับผม ราคาน่ารักน่ารักครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ สภาพพร้อมใส่สู่ขั้นครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้พิจารณานำแน่เด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจกับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงจังใดโทรมาครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ